สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสอง ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงเป็นเรื่องของการ ป้องกันกำจัด คืออธิบายก่อนนะครับว่าในส่วนของหลักการทางวิชาการในภาษาของโรคพืชเนี่ยหลักการก็คือป้องกันไม่ให้เกิดโรค และสองคือการกำจัดโรคให้หมดไปจากต้น ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าเราจะนำเรียนเสนอเฉพาะกรณีการควบคุมโรค หมายความว่าทุเรียนของเรานั้นเกิดการระบาดของโรคแล้ว และทำให้ทุเรียนแสดงอาการเจ็บป่วย อย่างก็ยกตัวอย่างในภาพ ถ้าเราปล่อยให้ทุเรียนต้นนี้มีลักษณะของความเสียหาย ดังในภาพ ก็เกินกว่าที่เราจะเยียวยารักษา สิ่งหนึ่งที่ผมเองพยายามจะนำเรียนว่าในกรณีของการเกิดโรคพืชนั้น เราก็จะต้องไปทำการตรวจวินิจฉัยหรือตรวจว่า ในตำแหน่งใดที่เป็นตำแหน่งที่เกิดการ ระบาดของโรค จะเป็นราก ลำต้นใต้ดินที่เรียกว่าเน่าคอดิน เป็นลำต้นเป็นกิ่ง หรือว่าเป็นทั้งทรงพุ่ม ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะรู้ตำแหน่งและก็ควบคุมอาการและก็ควบคุมโรคได้ บางครั้งเราอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการ ทั้งหมดอย่างกรณีในภาพเราจะเห็นนะครับว่าต้นอื่นนั้นก็เป็นปกติ แต่ต้นที่มีอาการมีอยู่แค่เพียงต้นเดียว เพราะฉะนั้นสาระในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ควบคุมโรค ประการแรก เมื่อเราพบ เกินกว่าที่จะเป็นเยียวยา เหมือนกับเป็นกรณีกิ่งขนาดเล็ก อย่างในภาพเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นทั้งไฟทอปธอราและก็เป็นทั้งในส่วนของฟิวซาเรียม ซึ่งฟิวซาเรียมตอนนี้ก็มีการระบาดแล้วถือว่ามีโอกาสที่จะแซงหน้าขึ้นมาเป็นปัญหาโรคลำดับที่หนึ่งของทุเรียน คือมีความรุนแรงมาก ในส่วนของสิ่งที่เราตรวจพบ ถ้าเราพบเป็นกิ่งขนาดเล็กขนาดกลาง เราสามารถที่จะดำเนินการควบคุมก็คือการตัดเอาส่วนเป็นโรคออกไป เพื่อที่จะทำลายในแหล่งที่เขาเป็นที่หลบอาศัย ในกรณีต่อมาเมื่อเราไปตรวจเราพบว่าลำต้นมีอาการเป็นลำต้นเน่า ซึ่งในกรณีที่เป็นลำต้นเน่านั้น เราก็จะต้องเข้าไปสู่ขบวนการควบคุมโรคหรือควบคุมเชื้อในตำแหน่งที่เขามีการระบาด คือเราจะทำแบบชนิดปูพรมไม่ได้ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆจากพี่น้องเกษตรกรที่ได้สอบถามมาและพอเราสอบถามรายละเอียดเราก็ถามว่าเออมันเป็นโรคลำต้นเน่าพี่น้องเกษตรกรก็บอกโอ้ยใช้ยานู่นใช้ยาอะไรพ่นไปทั้งหมดเลย คือพ่นครับ แต่พี่น้องเกษตรกรครับสิ่งที่ท่านปฏิบัติท่านใช้สารเคมีในการควบคุมโรคถูกต้องแต่อัตราที่ท่านใช้เป็นอัตราที่สำหรับพ่นทางใบ ส่วนกรณีที่เราจะต้องเน้นคือถ้ามันเกิดโรคพืชในตำแหน่งใด เราควรจะต้องใช้สารเคมีในอัตราเข้มข้นในตำแหน่งนั้นนี่คือภาพที่อยากจะนำเรียนย้ำเพื่อที่จะให้เรานั้นเกิด ประสิทธิภาพประหยัดประโยชน์และประสิทธิภาพ ถ้าในกรณีที่เป็นลำต้นเราก็จะต้องเข้าไปสู่ขบวนการในการควบคุม ตรงตำแหน่งของแผล ก็คือการใช้สารเคมีในอัตราเข้มข้น พ่นหรือทา รวมถึงการใช้รักษาภายในก็คือกระบวนการอินเจคเข้าไปภายใน เป็นการรักษาภายในและภายนอกซึ่งตรงนี้ก็คือกระบวนการที่เราควบคุมโรคอีกส่วนหนึ่ง ในกรณีที่เราพบบางตำแหน่งที่เป็นกิ่งขนาดใหญ่ เราก็ยังสามารถที่จะใช้วิธีการคือขูด ทาแผลหรือพ่นแผลด้วยสารเคมีในอัตราเข้มข้นดังในภาพ เราก็ยังสามารถที่จะควบคุมการระบาดของโรคได้ สิ่งที่ผมกำลังอธิบายมาตรงนี้ก็คือพี่น้องเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะท่านต้องเข้าใจครับว่า เชื้อ ราซึ่งเป็นสาเหตุทำลายอยู่ในตำแหน่งไหน เราก็จะต้องให้ความสำคัญเข้าไปควบคุมในตำแหน่งตรงนั้น ส่วนกรณีของการพ่นทั้งทรงพุ่มหรือพ่นลำต้นล้างต้นนั้นเป็นกรณีไม่ใช่เป็นการรักษาเป็นการป้องกันโรค อย่างในภาพเราจะเห็นเลยนะครับว่าการระบาดของลำต้นเน่าเขามีความรุนแรงเราก็จะเข้าสู่ขบวนการใช้สารเคมีเข้มข้นแล้วก็ทำการรักษา เพื่อที่จะหยุดการขยายพันธุ์ของเชื้อหยุดการทำลายของเชื้อ นี่คือแนวทางที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะควบคุมโรคได้ ในบางกรณีถ้ากรณีที่มีความรุนแรงของกลุ่มโรคพืช เราก็อาจจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไป ทั้งในส่วนของการ รักษาภายนอกก็คือการพ่นสารเคมีเข้มข้นในสารเคมีเหล่านั้นก็จะควบคุมทั้งเชื้อไฟทอปธอราและก็ควบคุมทั้งในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียมต้องใช้ยาสองกลุ่ม ในขณะเดียวกัน เราก็จะต้องทำการรักษาภายในนั่นก็คือกระบวนการ inject เข้าไปในต้นด้วยกรดฟอสฟอริกหรือฟอสโฟนิกอย่างเช่นนิวฟอส ในขณะเดียวกันบางครั้งเราอาจจะต้องปฏิบัติถึงสามอย่างนะครับก็คือ การใช้ในส่วนของสารเคมี การใช้ในกลุ่มของการอินเจค การใช้สารเคมีเข้มข้นในการทาแผลและการใช้สารเคมีในอัตราลาดโคน รวมถึงบางครั้ง ในส่วนของการใช้จุลินทรีย์ก็คือยาเชื้อ กรณีในภาพเราจะเห็นว่าการเกิดลำต้นเน่ารุนแรงเราก็ให้น้ำหนักความสำคัญไปในตำแหน่งตรงนี้คือการอินเจคหรือสกัด ด้วยนิวฟอสด้านล่าง แล้วก็การอินเจคด้านบนเพื่อควบคุมเชื้อให้อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ส่วนในตำแหน่งของแผลเราก็จะใช้ยาในกลุ่มของไฟทอปธอราและก็ฟิวซาเรียมรวมถึงสารจับใบและก็กลุ่มของมอดควบคุมมอด ควบคู่กันไป ก็จะทำให้ผลของการควบคุมโรคนั้น สามารถที่จะควบคุมโรคได้ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะรักษารากลำต้นหรือเน่าคอดินหรือลำต้นเน่าหรือกิ่งเน่าของทุเรียนนั้น เราจะต้องเน้นไปที่ตำแหน่งของการระบาด ย้ำว่าถ้าเป็นกิ่งขนาดเล็กเราสามารถตัดทิ้งได้เราก็ต้องตัด ถ้าเป็นกิ่งขนาดใหญ่เราอาจจะเข้าสู่ขบวนการรักษา ในบางครั้งเราไม่พบอาการอะไรเลยแต่เราไปพบว่าในบริเวณ ส่วนของลำต้น เกิดอาการเน่าคอดิน ผมเรียนครับว่าถ้าเป็นอาการเน่าคอดินแล้วพี่น้องเกษตรกรคิดว่าท่านมีสารเคมีที่มีประสิทธิภาพเพียงพอท่านดำเนินการพ่นท่านจัดการไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ สิ่งที่กำลังจะย้ำก็คือว่า ตำแหน่งของลำต้นที่จมลงไปในพื้นดิน ก็จะมีเชื้อไฟทอปธอราพิเทียมแล้วก็สเกโรเทียมอาจจะมีฟิวซาเรียมร่วมในปัจจุบันและก็ในอนาคตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดำเนินการได้ก็คือเปิดโคนให้โปร่ง ให้อากาศถ่ายเทให้ลำต้นแห้งและเจาะร่องระบายน้ำออก หลังจากนั้นเราก็ใช้สารเคมีในอัตราเข้มข้น เข้าไปสู่ขบวนการรักษาในตำแหน่งลำต้นใต้พื้นดิน การเปิดโคนหรือขุดดินออกนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้กลไกทางธรรมชาติเป็นตัวควบคุม อย่าลืมนะครับ เชื้อราเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ หรือระบาดได้รุนแรงเมื่อมีความทึบมีความชื้นสภาพสิ่งแวดล้อมเหมาะสมแต่ถ้าเราเปิดเอาดินออก ให้อากาศถ่ายเท ลำต้นแห้งแสงแดดสาดส่องมีอากาศมีออกซิเจนเข้าไป การขยายพันธุ์ของเชื้อก็ลดลงเราใช้สารเคมีในอัตราเข้มข้นเข้าไปร่วมควบคุมก็จะทำให้ผลของการควบคุมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรหลายท่าน ท่านก็คิดว่าเราพ่นสารเคมี บำรุง สาร ในเรื่องของการควบคุมโรคทางใบทางลำต้นไม่สามารถที่จะมีประสิทธิภาพลงมาควบคุมในลักษณะของเชื้อที่อยู่ในใต้พื้นดินได้ ในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติต่อก็คือการเจอเปิดร่องระบายน้ำเพื่อนำเอาสิ่งที่เป็นเชื้อหมักสะสมนั้นให้ไหลออกมาจากในส่วนของโคนต้น เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะทำความเข้าใจว่าเชื้อโรคอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ที่ดิน เราก็ต้องควบคุมเชื้อในดินด้วยการใช้สารเคมีในกลุ่มของเมทาลักซิล หรือจะเป็นในกลุ่มของยาเชื้อคือไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาหรือในกลุ่มธาตุอาหารต่างๆไปเสริม ถ้าอยู่ที่ลำต้นเราก็รักษาที่ลำต้น ถ้าอยู่ที่กิ่งเราก็จะดำเนินดำเนินดำเนินการจัดการตัดแต่งการเปิดทรงพุ่มการทายา หรือถ้าเป็นที่ใบเราก็ทำการควบคุมพ่นที่ใบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมกำลังอธิบายก็คือตำแหน่งของการระบาดของเชื้ออยู่ที่ไหนเราจะต้องเน้นไปในตำแหน่งตรงนั้นเพียงแต่ว่าอัตราของการใช้สารเคมีในความเข้มข้นจะแตกต่างกัน พ่นลำต้นพ่นดินพ่นใบก็จะเป็นส่วนต่างๆตัวอย่างของสารเคมีที่เราอยากจะแนะนำนะครับอย่างเช่นอามิโก้ ของบริษัทโซตัสก็จะเป็นในส่วนของฟอสเอทิลอลูมิเนียม นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของเอสโตเคต เป็นแมนโคเซปนะครับบวกวาริฟินาเรน เอสโตเคตร่วมกับสลับหรืออามิโก ถ้าเป็นยาเชื้อก็จะเป็นไตรซานในการควบคุมไฟทอปธอรา ลาดแผลทาแผลลาดทางดินนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีของทางใบก็จะเป็นในส่วนของรามิน่า ควบคุมได้ทั้งเชื้อราและแบคทีเรีย กรณีถ้าเราจะทำการ inject ในการ inject เข้าไปในรักษาภายในโดยบริษัทโซตัสก็จะมีตัว New Force มีอะโทนิก และก็มีน้ำกันตามสูตรสำเร็จ นั่นหมายความว่าเป็นการรักษาภายใน ในขณะเดียวกัน กรณีที่เราจะทำการทาแผลก็จะเป็นสูตรสำเร็จเช่นการใช้ในส่วนของตัว New Force นะครับบวกกับสารกำจัดมอดบวกกับพาบินและก็สารจับใบ หรือถ้าเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัท เอราวัณเคมีเกษตรก็จะมีอย่างเช่นตัวเอลาฟอสทิล เป็นฟอสเอทิลอลูมิเนียมหรือจะเป็นในส่วนของเลนแมนในการควบคุมเชื้อราไฟทอปธอรา หรือจะเป็นในส่วนของตัวสโตนเฮน ซึ่งมีผลในการควบคุมโรคผลเน่าและก็ในการควบคุมเชื้อไฟทอปธอราแอนแทรกโนดโปรมอฟซิดและก็ราซิโอนิพเดีย เพราะฉะนั้นในการควบคุมเหล่านี้นี่คือตัวอย่างสารเคมีที่เราจะต้องนำมาใช้ในการควบคุม อย่างกรณีผลิตภัณฑ์จากบริษัทโซตัสเองก็จะมีด้วยความหลากหลายนะครับถ้าเป็นโรคบางส่วนก็อาจจะเป็นทาซิกาเลตนะครับเป็นในส่วนของฟังกูลาน โอ เอส และก็จะมีซาพรอนมี ในส่วนของตัวได ฟิโคนาโซนบวกสารอะซอกซิสโตรบิน นี่คือตัวอย่างสารเคมีที่ เราสามารถนำมาใช้ในการควบคุมโรค ของทุเรียน ในกรณีถ้าเป็นในส่วนของฟิวซาเรียม เราก็จะมีตัวในกลุ่มของไซโปรโคนาโซนหรือไตอะโซนคือเป็นชื่อสามัญว่าไซโปรโคนาโซนชื่อการค้าก็เป็นอันโตจากในส่วนของบริษัทเจียไต หรือถ้าเป็นไฟทอปโทรา เป็นสารเคมีในกลุ่มฟูโอฟิโคไรบวกกับฟอสเอทิลอลูมิเนียม ก็จะควบคุมได้ทั้งในส่วนของไฟทอปโทราและเชื้ออื่นๆ อย่างเช่นตัวโปรไฟเลอร์จาก บริษัท เจียไต ในขณะเดียวกันถ้าเราพบการระบาดของมอดผมก็แนะนำว่าเราควรจะมีการควบคุมร่วมด้วยอย่างเช่นตัวฟิโปนิลนะครับ คือจำกันง่ายๆว่าเป็นฟิโปนิลพิริมิฟอร์ดเมทิลอันนี้คือควบคุมมอดและเราก็ดำเนินการผสมหรือพ่นไปในครั้งเดียวกันกับการควบคุม ในการควบคุมนั้นเรามีงานศึกษาวิจัยที่ยืนยันผลได้ว่าเราสามารถที่จะควบคุมโรคได้ถ้าเรายึดองค์ประกอบในทุกส่วนที่ผมได้นำเรียนมา คือใช้สภาพแวดล้อมนะครับเปิดทรงพุ่มให้โปร่งให้อากาศถ่ายเทแสงแดดสาดส่องขุดดินให้ออกซิเจนเข้าไปในกิ่งเราก็รักษากิ่งเราใช้สารเคมีเข้มข้นดังในภาพต้นนี้เป็นต้นที่เราเข้าสู่ขบวนการเยียวยารักษาจนกระทั่งเขาหายหายดูจากอะไรก็ดูจากแผลที่ แสดงอาการบาดแผลที่ปิด หลังจากนั้นเขาก็พัฒนาใบเมื่อมีใบที่สมบูรณ์เขาก็ออกดอกติดผลได้เป็นปกติ แต่ถ้าเราจะดูในส่วนของผลตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า เราจะต้อง ยึดหลัก ติดตามสังเกตเมื่อพบความผิดปกติเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการกำจัดโรคหรือรักษาทันทีโดยในส่วนของแต่ละตำแหน่งของการเกิดโรคของทุเรียน เราจะต้องมุ่งเน้นไปในตำแหน่งที่เกิดโรคก่อน นี่คือการรักษา ส่วนในเรื่องของการป้องกันนั้นเราก็จะนำเสนอในเป็นสาระในคลิปต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ท่านได้เข้าใจในหลักการตรงนี้แล้ว ท่านจะพบว่าสิ่งที่ผ่านมาเราเข้าใจว่าเราพ่นสารเคมีตลอด แต่ทำไมโรคมันยังระบาดมันยังเป็นต้นเน่ามันยังเป็นกิ่งเน่ายังจะเป็นยอดแห้งก็เพราะว่าบางครั้ง เรานั้นจัดการยังไม่ถูกต้อง ในส่วนของตำแหน่งและลักษณะของการระบาดรวมถึงสิ่งที่เราใช้ ยังมีผลในการควบคุมโรคไม่ดีพอ นี่คือประเด็นสาระในส่วนของคลิปนี้ สวัสดีครับ